สวัสดีค่ะ ที่นี่ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมา หาลูกชายมาทำอะไรที่นี่นะคะ เดี๋ยวมาโรบินสัน สวัสดี เอฟ ซี ไหม
แล้ว
ดูทรงผม <laughs> เออทรงผมนะคะ
เอาสองห้าหกได้ปะ
สองห้าหก สองห้าหกอยู่ที่เท่าไหร่ พาน้องมาดู iPad นะคะ อยากได้ อยากได้เป็นเรียน
มีมีสีไหน สีมันจะมีถ้าเป็นสองห้าหกจะเหลือสองสีคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบตัวนี้แล้วก็สีเงินสีเงินก็จะแบบตัวนั้นแบบแป้นคีย์บอร์ดแบบสี
เราก็มาซื้อของขวัญเนาะให้ลูกนะคะ นี่นะคะ ก็ได้สมใจเขาแล้วนะคะ สองห้าหก อ่ะเพื่อลูกนะคะ แม่คนหนึ่งก็ทำให้ลูกนะ เพื่ออนาคตเขาอยากเรียนต่อนะคะ แม่ก็จะหาเงินส่งให้ได้แหละ ลูกชายคนเดียวจะเรียน แม่จะทำไม่ได้หรือไง ไหนให้แม่ดูหน่อย อืม รุ่นนี้แหละที่อยากได้นะ เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเรียนต่อครับ
ไปเรียนต่อ จะเรียนต่อที่ไหนลูก
ไอ้ราชภัฏครับ
บอกสอบได้ยัง
สกลนคร ได้แล้วครับปิดแล้ว
ที่ขอนแก่นไม่ต้องเรียนเนาะ เรียนที่สกลนี่แหละใกล้บ้านเรา
มันแพงครับขอนแก่น
อืม นั่นแหละ ค่าเทอมมันแพงเกิน อันนี้แหละ เก็บรักษาไว้ให้ดีนั่นน่ะ อย่าใกล้มือน้องนะ เออ ลงโปรแกรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เป็นไหมเนี่ย
น่าจะเป็นครับเดี๋ยวศึกษาก่อนครับ
มาศึกษาเอา ให้ดู นี่แหละของขวัญที่แพงที่สุดที่แม่ให้ลูก นี่นะคะ ก็ให้ลูกตั้งใจเรียนก็พอ อยากเรียนต่อ เดี๋ยวแม่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุด จะเข้ามหาลัยแล้วนะคะ จะต่อที่ราชภัฏสกลนครค่ะ เดี๋ยวรอได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเนาะที่ช่วยกันนะคะ กรีดยางบ้างอะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี ก็ฝากดูคลิปให้สาวปานด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนสินค้านะคะ ในช่องของสาวปานด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะกันและกันนะคะ
เฟซ
ของคุณต้องใช้ถ่ายแม่ทำไมล่ะลูกชายจะลงช่องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องใหม่อ่ะ <laughs>
ขอขอบคุณแม่นะครับที่ซื้อ iPad เครื่องนี้ให้ครับผมครับ
จ้าตั้งใจเรียนนะลูกนะ น้ำตาแม่ก็จะไหลแล้วบัดนี้ อันนี้รุ่นไหนลูก
เจนสิบเอ็ดครับ
ฮะ
เจนสิบเอ็ด
นั่นแหละจะรุ่นไหนหรอกแม่ก็ไม่รู้หรอกแม่ก็ใช้ไม่เป็นหรอกแบบนี้นะ อ่ะ ของขวัญให้ลูกนะคะ มีปากกาด้วย ปากกาก็อีกราคาหนึ่งเนาะ ต้องใช้ปากกาด้วยเหรอเพื่อนเขาแนะนำที่แรกว่าจะไม่เอาปากกานะคะ เสร็จแล้วก็พากันกลับนะคะเดี๋ยวไปดูแลน้อง ขอบคุณนะคะทุกคอมเมนต์นะคะที่ เอฟ ซี มีให้สาวปานกกอกนะคะนานๆครั้งนะคะจะได้ทำคลิปนะตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็พาลูกชายมาซื้อของเนาะเดี๋ยวซื้อของไปฝากเจ้าตัวเล็กด้วยนะคะขนมนมเนยนะคะ
ซื้อกระเป๋าใหม่ได้อยู่
เดี๋ยวก็จะไปเรียนต่อที่ ราชภัฏสกลนครนะคะเตรียมซื้อให้เขาซะนะคะเขาอยากได้มานานแสนนานนะคะ ไปละ ได้ยินลูกพูดแล้วก็ขอน้ำตาจะไหลเนาะแม่ก็ อ่ะ ยังว่าทุกวันนี้ของต้องใช้เนาะจำของก็จำเป็นต้องใช้นะคะ แม่แม่ถือให้ แป๊บแป๊บลูกก็จะเรียนจบแล้ว ใส่นี่ดีกว่าใส่แมสเดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวพาลูกมากินของอร่อยนะคะวันนี้ก็อ่ะก็ถือเข้ามาด้วยนะคะ จะลอง
เฮ้ย
เดี๋ยวเคสเดี๋ยวค่อยสั่งซื้อเอาเนาะนะคะเดี๋ยวสั่งซื้อเอา อีกทีนึงนะคะเคสเดี๋ยวสั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตเอา นะครับไว้ พาลูกมากินของอร่อยไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นหนุ่มแล้ว ค่ะ วางแล้ว เดี๋ยวไปหาเลือกของกิน พาเขามากินของอร่อย <laughs> กินให้หมดนะวันนี้นะ
หลายโพส
พอแล้ว กุ้งก็มี
ใช่
อร่อย วันนี้ กินกุ้ง ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาลูกชายมาทานอะไรที่มันอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ค่ะ เสร็จแล้วก็พากันกลับนะคะ เดี๋ยวไปดูแลน้อง ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะที่ เอฟ ซี มีให้สาวปานกกอกนะคะ นานๆครั้งนะคะ จะได้ทำคลิปนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็พาลูกชายมาซื้อของเนาะ เดี๋ยวซื้อของไปฝากเจ้าตัวเล็กด้วยนะคะ ขนมนมเนยนะคะ
ซื้อกระเป๋าไม่ได้อยู่
เดี๋ยวก็จะไปเรียนต่อที่ ราชภัฏสกลนครนะคะ เตรียมซื้อให้เขาซะนะคะ เขาอยากได้มานานแสนนานนะคะ ไปละ ได้ยินลูกพูดแล้วก็ขอน้ำตาจะไหลเนาะแม่ก็ อ่ะ ยังว่าทุกวันนี้ของต้องใช้เนาะ จำของก็จำเป็นต้องใช้นะคะ ให้แม่ถือให้ แป๊บแป๊บลูกก็จะเรียนจบแล้ว ใส่นี่ดีกว่าใส่แมสเดี๋ยวก่อน